บทสวดมังกระสุดตัง อเซวนาจัภารังปันธิตานันจัปเซวนาปูชาจัปปูชนียานังเอตัมมังครมุตตะมังปัติรูปะเทสวาโสจัปภุพิจักกตาปุญญาตาอัตตสสัมมาปนิธิจัเอตัมมังครมุตตะมังปะหุสัจจันจัสิปันจาวินยโยจัสุสิกิโตสุภาษิตากยาวาจัเอตัมมังครมุตตะมังมะตาปิตุปัทธารังปุตตะราสัสังหโฆรากุราจักรรมมันตาเอตัมมังครมุตตะมังนันจัธรรมจริยาจัปยาตากานันจั สังฆะโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคะระมุตตะมังอะระติวิระติปะปะมาจัปปานาจะสัญญะโมอัปปะมาโทจะธัมเมสุเอตัมจากตัญญุตาาเรนะธัมมะสวะนังเอตัมมังคะระมุ ขันติจะโสวัจัตสตาสัมณหานันจทัสนังการีนัธมาสักัจชเอตามังครมุตตมังตโปุจภาพมมจริยันจาริยสัจจานัธมาสนิพพานสัจจิกริยาทเอตามังครมุตตมังพุทธสสารุกัจหมิหิตตังยสานคัมปติอโสกังวิรสังเขมังเอตามังครมุตตมังเอตาริสานิขตวานาสัพภธรรมปราชิตาสัพภัททโสทิงขจันติตันเตสังมังครมุตตมันเตสิบสองบทสวดละ ตนาปาริฏยังกินจีวิตังิทาวาหุรังวะสเกสุวายังรัตนังปานีตังนโนสัมมังอธิตะทาคาเตนะยธรรมปีพุทธะรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโมตุขาย่างวิราคังอวตังปานีตังยารัชค้าสะพะยมุนีสมะหิตโตนะเตนะธรรมีนะสมาธิกินจีธรรมปีธรรมีรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโมตุ यंफुट से थो ब्रीव सुति साम मना ति कनया महु साम सुमो नीछते इथम पीथम मे रतन पी तंग सत्यन सुवती हु तो ये पुफरा अथ सत सता युखा हु ते दखीन या सुखता सह सुन नानी मन फराथ सतना का निवाति हुँ तो ये सुपयुता नाम तम शि ते पते पताम तम ข้าพเารัฐธามุตานิพพินิพุนช้ามานัยทำผิดสังเคระตัณงปะเนตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดีโหตุขีนังโบราณังน้วังนาถิสัมะวังวิรัตะจิตตาญาติเกววัสสิงเตขีนะผิดสายวิรุณหิตช่างานิพันติธีรายะทายาปะทีเผยทำผิดสังเคระตัณงปะเนตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดีโหตุสิบสามบทสวดธรรมบทสหัสสวรรค์ อัตหาเวชิตังเสยยาจาอย่างอิตระพะชาอัตตาทันตัสสโพสสะนิทังสัญญาตัจานิโนเนวเทวนาคันทัพโนมาโรสหภพงมุนาชิตาปชิตังกาิราตถาโรปัสฉันตุโนสิบสี่บสวดเกศปุตสูตร

ภะโรภะตาเยมาสัมโนโนคารุยะธาตุเมเหตตาณวัชานียาถัยเมธมากุสศายเมธมาสะวชัยเมธมามิญยุขไรตายเมธมาสัมมะตาสมาทินาอหิตายทุกขายาสัมาตติอรหตุมิเหปัสสาหิยาถายาถาตุเมเหตตาณวัชานียาถัยเมธมากุสศายเมธมานะวะชายเมธมาวิญยุปัสสาอิเมธมาสัมมะตาสมาทินาอหิตายสุขายาสัมาตติอรหตุมิเหอุกัสสัมัะชาวิหารยาถาเต 15. บหสวดอุปนิเนยสุตร ឧប ಾನೀಯ တိជីវិតម្មពម្មាយនសរូបានិតស្សរសន្តិត ಾನ ាអិតំភាយមណនេបេកម ano គុញ្ញានិកយីរដ្ឋសុខាវហានិយឧប ಾನೀಯ တိជីវិតម្មពម្មាយនសរូបានិតស្សរសន្តិត ಾನ ាអិតំភាយមណនេបេកម ano រោកាមិសង្កតចហេសន្តិពេខោយោថកាយេណសញ្ញមោវាចាយោថាទេរសតង្កតសពេតសសុខាយហោតិយ៉ាងជីវម ano បករតិបុញ្ញំធម្មោហវេរកតិ ธรรมจาริธรรมโมสุจินโนสุขามาวาหเตเอสานิสังโซธรรมเมสุจินเนนทุกติงคัจติธรรมจาริัสเพสังฆารานิจาติยถาปัญญายปสติอัถานิพินติทุเกสามารถคยสุทิยาสเพสังฆาราทุกขาติยถาปัญญายปสติอัถานิพินติทุเกสามารถคุยสุธิยาสิบหก บทสวดอปันกสตซาดกปัณกาทานาเมเกตุติยังอาหุตากิกาเอตตาัญยามิทวีตังคันให้ยาปัณกัง ปาหุ่นเวระนังยันติปัปัตานิวนานิจะอารามารุคาเจตยานิมนุสาพยตาชิตาเอตังโคสระนังเขมังเมตังสนานามุตมังเนตังสรานามาคามาสะพัดถกฆ่าประมุจเตโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังกันจะสรานังฆ่โตจัตตาริอริยสัจานิสัมมาปัญญายปัสสติทุกข่งถูกขสมุปะทางทุกขาสัจติกามอรีย์จากทั้งขีกังทุกผู้กษสมมคามินางเอตังโคสระนังเขมังเอตังสนา